โห ผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่แรงอ่ะ ปีที่แรงที่สุดแล้วครับ ปกติมันไม่เข้ามันไม่เข้าบ้านผมขนาดนี้นะ แต่อันเนี้ย อันนี้มันเข้าบ้านเลยอ่ะ แถวไหนครับแถว บ้านป่าหัดครับ ดูดิมันเข้าบ้านผมเลยอ่ะ จังหวัดน่านค่ะใช่ครับใช่จังหวัดน่านโอ้โห ไม่มีกระสอบทรายด้วย ยกก่อนไหมครับ มันยังไม่ถึงเข้าบ้านผมเลยอ่ะ มันยังไม่เข้าไปในบ้าน โหแล้วดูของในบ้านดิ ข้าไปได้
น้อยน้อยไปก่อน นะ
ที่ไหน ที่บ้านพี่เลยครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ท่วมหนักที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ้านผมอะ พายุวิภา แต่ขึ้นชื่อว่าพายุ แต่ทำไมไม่เห็นลม เห็นแต่ฝน ที่ไหนคะ ที่ อำเภอปัวครับผม จังหวัดน่าน บ้านประหัด เออ ผมไม่ไหวละ ผมเหนื่อยละ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น สิ่งที่ผมโอ้ เกือบเกือบ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หนัก หนักมากเลยสำหรับผมอะ จะตั้งกล้องยังไงดีวะนี่ กูไม่ไหวละ อุ้ย มันจะเข้ามาข้างในแล้วอ่ะโอ้โห หาที่ตั้งกล้อง จะตั้งกล้องตรงไหนดีอ่ะ แป๊บนะคุณผู้ชม เฮ้ยอันนี้ อันนี้เริ่มไม่เล่นแล้วนะครับ <laughs> มันจะเข้าไปในร้านขายของผมแล้ว นี่นะ มันจะมีอย่างไรมาอันนี้ยังวะ นี่นะ ยัง ยังอยู่ยังอยู่ สู้ๆค่ะขอบคุณมากครับผม โอ้โหดูสวนผมดิ สวนที่สร้างตอนนี้กลายเป็นทะเลสาบ ท่วมได้ไงอ่ะพี่มันเป็นฝนตกครับฝนตก บอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่หนักหนักที่สุดตั้งแต่ผมน่าจะเกิดมาละ ผมเกิดมายี่สิบห้าปี ปีนี้น่าจะหนักสุดแล้วนะครับ เอ้า มาเนี่ย เบาๆพี่ เบาๆ ที่ไหนอะครับที่ที่น่านครับผมที่น่าน ที่ปัวครับที่ปัว ดูดิขนาดเก้าอี้เนี่ยยังเอามาที่ตั้งตั้งบังน้ำไว้อ่ะ อันนี้คือก็อุ้ยย่าไอ้ย่า อะไรมันตก <laughs> โอ้ my god